นะครับเพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น วันนี้เราจะมาพิจารณาการตัดสินใจสำคัญของธนาคารกลางสหรัฐหรือเอ่อ Fed เมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี่เอง กับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ การเคลื่อนไหวนี้เนี่ยเกิดขึ้นท่ามกลางภาพเศรษฐกิจสหรัฐที่เอ่อต้องบอกว่าเต็มไปด้วยสัญญาณที่หลากหลายมากๆเลยครับ คือตลาดแรงงานดูเหมือนจะส่งสัญญาณอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ในขณะเดียวกัน ข้อมูลด้านการบริโภคการผลิตกลับยังดูแข็งแกร่งอยู่
อืม แล้วก็ยังมีความซับซ้อนจากเรื่องแรงกดดันเงินเฟ้อที่ยังอยู่เหนือเป้าหมาย แล้วก็ความไม่แน่นอนจากประเด็นภาษีการค้าอีกด้วย
ครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่เราจะมาขบคิดกันในวันนี้แหละครับ ว่าการตัดสินใจลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ของ Fed ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการตอบสนองที่เอ่อเหมาะสม แล้วก็เพียงพอแล้วหรือยังกับสภาวะเศรษฐกิจสหรัฐที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันครับ ในมุมมองของผมนะผมคิดว่าการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือเป็นการดำเนินการที่สมเหตุสมผลเอ่อแล้วก็รอบคอบอย่างยิ่งเลยในสถานการณ์ที่มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้
ส่วนดิฉันจะขอเสนออีกมุมมองหนึ่งนะคะ ที่ตั้งคำถามถึงความเพียงพอของการลดดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ว่า อืม อาจจะน้อยเกินไปหรืออาจจะไม่ทันการกับความเสี่ยงที่กำลังก่อตัวขึ้นหรือเปล่าคะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ครั้งนี้เนี่ยเป็นการตอบสนองที่จำเป็นนะครับ ต่อสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างชัดเจนจากตลาดแรงงานสหรัฐ คือเราเห็นตัวเลขการจ้างงานเดือนกรกฎาคม สิงหาคมใช่ไหมครับ ที่ถูกปรับลดลง แล้วก็ที่น่ากังวลที่สุดเลยก็คือตัวเลขเดือนมิถุนายนที่เอ่อติดลบเป็นครั้งแรกเลยนะนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยครับ Fed จะทำเป็นมองไม่เห็นสัญญาณพวกนี้ก็คงไม่ได้ แต่ว่าการเลือกที่จะลดเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์อย่างที่บางฝ่ายอาจจะคาดการณ์หรือเรียกร้องเนี่ย มันก็สะท้อนถึงแนวทางที่ค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ระมัดระวัง ซึ่งผมเห็นว่าเอ่อเป็นแนวทางที่ถูกต้องนะ เพราะว่า Fed ยังต้องเผชิญกับความท้าทายด้านเงินเฟ้ออยู่ ที่ปัจจุบันอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์คือมันสูงกว่าเป้า สองเปอร์เซ็นต์อย่างมีนัยสำคัญเลย นอกจากนี้เนี่ยประธาน Fed เองก็ยังแสดงความกังวลแบบเปิดเผยเลยนะ เกี่ยวกับความไม่แน่นอน แล้วก็ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากภาษีนำเข้าหรือ tariff นะครับ การตัดสินใจครั้งนี้เลยเป็นการเอ่อชั่งน้ำหนักระหว่างปัจจัยลบในตลาดแรงงาน กับข้อมูลเศรษฐกิจด้านอื่น ๆ ที่ยังดูดีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นยอดค้าปลีกเดือนสิงหาคมที่โต ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ติดต่อกันเป็นเดือนที่ สาม หรือว่าการผลิตภาคอุตสาหกรรมที่ยังขยายตัวได้นิดหน่อย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้อมูลเหล่านี้มันสนับสนุนภาพเศรษฐกิจแบบเอ่อที่เขาเรียกว่า Goldilocks คือมันชะลอตัวลงแต่ยังไม่ถึงกับวิกฤต ทำให้การลดดอกเบี้ยแบบค่อยๆ ปรับค่อยๆดูข้อมูลหรือ data dependent เนี่ยมันมีความเหมาะสม Fed กำลังพยายามอย่างยิ่งเลยเนาะที่จะรักษาสมดุลของเป้าหมายคู่ขนาน หรือ dual mandate ทั้งเสถียรภาพด้านราคา แล้วก็การจ้างงานสูงสุด การตัดสินใจครั้งนี้ก็เลยเป็นการส่งสัญญาณว่า เออ น้ำหนักความกังวลเริ่มเอนมาทางด้านการจ้างงานมากขึ้น หลังจากที่ได้รับข้อมูลที่น่าเป็นห่วงเข้ามา
อืม ค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะว่าสัญญาณจากตลาดแรงงานเนี่ยมันน่ากังวลจริง ๆ แต่คำถามของดิฉันก็คือว่าการลดดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเพียงพอเหรอคะ ที่จะหยุดยั้งหรือว่าบรรเทาความอ่อนแอนี้ได้ทันท่วงทีหรือเปล่า คือถ้าเราลองไปดูข้อมูลเชิงลึกอื่น ๆ ประกอบนะคะ ตัวเลขโอกาสในการหางานใหม่หรือ job openings เนี่ย ตอนนี้ต่ำที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เลยนะ อัตราการว่างงานเดือนสิงหาคมก็พุ่งไปแตะ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์สูงสุดในรอบเกือบ สี่ ปี อืม แถมยังมีสัญญาณความเปราะบางในภาคครัวเรือนอีก อย่างเช่น ยอดผิดนัดชำระหนี้บัตรเครดิตที่มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย ตัวเลขเหล่านี้มันมันฟ้องว่าปัญหาอาจจะลึกกว่าที่เราเห็นแค่การจ้างงานรายเดือนหรือเปล่าคะ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันมีแรงกดดันทางการเมืองต่อ Fed อยู่จริงนะคะ โดยเฉพาะจากประธานาธิบดีทรัมป์ที่ต้องการเห็นการลดดอกเบี้ยแรงๆ แล้วก็ต่อเนื่อง การที่มีกรรมการ เอฟ เอฟ โอ เอ็ม ซี หนึ่งเสียงคือคุณสตีเวนมัวร์ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าเป็นคนที่ทรัมป์แต่งตั้งนะคะโหวตสวนมติโดยเสนอให้ลดถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์แม้จะเป็นแค่เสียงข้างน้อยนะ แต่มันก็อาจจะสะท้อนความกังวลภายใน Fed เอง หรือเป็นมุมมองที่ว่าเศรษฐกิจอาจต้องการแรงกระตุ้นที่มากกว่านี้ก็ได้ และประเด็นสำคัญที่ดิฉันยังติดใจมาก ๆ เลยคือเรื่องเงินเฟ้อค่ะ ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยังสูงกว่าเป้า และผลกระทบเต็ม ๆ จาก tariffs ก็อาจจะยังไม่ได้แสดงออกมาทั้งหมดด้วย การลดดอกเบี้ยตอนนี้ไม่ว่าจะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่านั้นเนี่ย มันไม่เท่ากับว่าเรากำลังเเติมเชื้อไฟให้กับเงินเฟ้อ หรือทำให้การคุมเงินเฟ้อในอนาคตมันยากขึ้นหรอคะ อีกเรื่องคือปฏิกิริยาตลาดค่ะ มันมีสิ่งที่เรียกว่า resume cut ใช่ไหมคะ คือการกลับมาลดดอกเบี้ยครั้งแรกหลังจากหยุดไปพักหนึ่ง ซึ่งบ่อยครั้งตลาดหุ้นมักจะปรับตัวขึ้นตอบรับไปล่วงหน้าแล้ว การที่ตลาดไม่ได้ตอบสนองแบบหวือหวามากนักหลังการประกาศเนี่ย อาจจะตีความได้ว่าการลดแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เหนือความคาดหมาย หรือไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นอะไรเพิ่มเติม หรือถ้าแย่ไปกว่านั้นก็อาจจะเกิดภาวะ sell on fact คือขายทำกำไรเมื่อข่าวจริงออกมา ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องการตีความสัญญาณเศรษฐกิจที่มันขัดแย้งกันนี่แหละครับ คือหัวใจของความท้าทายในตอนนี้เลย แต่ผมคิดว่าการดำเนินนโยบายการเงินเนี่ยมันต้องมองภาพรวมนะ คือเป็น holistic view จะให้น้ำหนักกับตัวเลขด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปก็คงไม่ได้ การที่ยอดค้าปลีกยังเติบโตดีอยู่ การผลิตภาคอุตสาหกรรมยังไปต่อได้ มันก็บ่งชี้ว่าอุปสงค์ภายในประเทศหรือ domestic demand เนี่ยยังไม่ได้ทรุดตัวลงอย่างน่ากลัวนะ ถึงแม้ว่าตลาดแรงงานจะส่งสัญญาณชะลอตัวก็ตามที ดังนั้นการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในมุมมองผมนะ มันคือการดำเนินเชิงป้องกันมากกว่า เป็น precautionary cut เป็นการปรับนโยบายอย่างระมัดระวังเพื่อเออซื้อเวลาแล้วก็ประคองเศรษฐกิจไม่ให้มันทรุดตัวลงไปมากกว่านี้ ไม่ใช่การเหยียบคันเร่งเต็มที่เพราะเห็นสัญญาณวิกฤตชัดเจนแล้ว มันเป็นการส่งสัญญาณว่า Fed พร้อมจะเข้ามาดูแลนะ แต่ก็ยังไม่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจมากเกินไปจนเกิดปัญหาอื่นตามมา โดยเฉพาะปัญหาเงินเฟ้อครับ
อืม เข้าใจประเด็นเรื่องภาพรวมนะคะ แต่ถ้าเรามองว่าตลาดแรงงานเป็นตัวชี้นำหรือ leading indicator ที่มักจะสะท้อนภาพเศรษฐกิจในอนาคตก่อนตัวเลขอื่นๆล่ะคะ การที่สัญญาณจากตลาดแรงงานมันออกมาน่ากังวลขนาดนี้ ทั้งตัวเลขจ้างงานที่โดนปรับลดลงย้อนหลัง ตัวเลขเดือนมิถุนายนที่ติดลบครั้งแรกในรอบหลายปี อัตราว่างงานสูงสุดในรอบเกือบ สี่ ปี โอกาสหางานใหม่ที่ลดลง เราจะรอให้ตัวเลขอื่น ๆ อย่างยอดค้าปลีกหรือการผลิตมันแย่ตามลงมาจริง ๆ ก่อนหรอคะ มันจะไม่สายเกินไปหรือเปล่าสำหรับการดำเนินนโยบายเพื่อป้องกันภาวะถดถอย ส่วนยอดค้าปลีกที่ยังดูดีเนี่ย ที่ฉันก็อดสงสัยไม่ได้เหมือนกันนะว่า มันเป็นความแข็งแกร่งที่แท้จริง หรือเป็นแค่ผลระยะสั้น จากการที่คนอาจจะรีบซื้อของกักตุน ก่อนที่ผลกระทบจาก tariff จะส่งผ่านมาถึงราคาเต็มๆ หรือเปล่าคะ ถ้าเป็นอย่างหลังเนี่ย การพึ่งพาตัวเลขนี้ในการตัดสินใจอาจจะมีความเสี่ยงนะคะ การลดแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์อาจจะดูเหมือนรอบคอบก็จริง แต่ถ้ามันไม่พอที่จะเปลี่ยนโมเมนตัมเชิงลบในตลาดแรงงาน สุดท้ายอาจจะต้องกลับมาลดแรงกว่าเดิมอยู่ดี ซึ่งอาจจะสร้างความผันผวนมากกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะ
เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจครับ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวชี้วัดต่างๆ แต่ผมก็คิดว่า Fed เองก็คงพิจารณาถึงความเป็นไปได้เหล่านี้แล้วแหละ การที่พวกเขายังคงให้น้ำหนักกับข้อมูลที่ยังแข็งแกร่งอยู่ด้วย ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการตอบสนองที่รุนแรงเกินไป หรือ overreaction ต่อข้อมูลเพียงด้านเดียวนะครับ ซึ่งมันอาจนำไปสู่ความผิดพลาดได้เหมือนกัน การดำเนินนโยบายแบบค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้ มันเปิดโอกาสให้ Fed ประเมินผลกระทบของการตัดสินใจแต่ละครั้ง แล้วก็ปรับเปลี่ยนแนวทางได้ตามข้อมูลใหม่ ๆ ที่เข้ามา ที่สำคัญคือการสื่อสารของ Fed ในครั้งนี้ก็ยังคงเน้นย้ำถึงแนวทาง Data Dependent และการตัดสินใจแบบ Meeting by Meeting ซึ่งก็คือการบอกตลาดว่าพวกเขาพร้อมจะยืดหยุ่น แล้วก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับ
การสื่อสารแบบ meeting by meeting แม้จะฟังดูยืดหยุ่นนะคะ แต่มันก็สร้างความไม่แน่นอนให้กับตลาดได้เหมือนกันนะคะ เพราะตลาดก็พยายามจะคาดการณ์แนวโน้มในระยะยาว แต่ Fed กลับบอกว่าจะดูเป็นครั้งๆไป มันทำให้การวางแผนหรือการประเมินความเสี่ยงทำได้ยากขึ้นนะสิคะ แล้วพอพูดถึงความเสี่ยงเนี่ย ประเด็นเงินเฟ้อกับ tariff ดิฉันยังมองว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่มองข้ามไม่ได้เลย เงินเฟ้อ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่ระดับที่สบายใจได้เลยนะคะ ยังห่างจากเป้า สองเปอร์เซ็นต์พอสมควร แล้วเราก็ยังไม่เห็นผลกระทบเต็มที่ของ tariff ที่อาจจะดันราคาสินค้าให้สูงขึ้นไปอีก การลดดอกเบี้ยตอนนี้แม้จะแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันไม่เหมือนกับการส่งสัญญาณว่า Fed กังวลเรื่องการเติบโตมากกว่าเงินเฟ้อหรอคะ แล้วถ้าเช่าเงินเฟ้อเกิดเร่งตัวขึ้นมาจริง ๆ จากผลของ tariff หรือปัจจัยอื่น Fed จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมาก ๆ เลยนะ คือต้องขึ้นดอกเบี้ยทั้งๆที่เศรษฐกิจอาจจะยังไม่ฟื้นตัวดี ซึ่งนั่นอาจเป็นหายนะได้เลย การสื่อสารเรื่องเงินเฟ้อของ Fed ครั้งนี้ดูจะแผ่วลงไปเมื่อเทียบกับการให้น้ำหนักเรื่องตลาดแรงงาน ซึ่งดิฉันมองว่าเป็นความเสี่ยงค่ะ
ผมไม่เถียงครับว่าเงินเฟ้อเป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตา แต่ผมเชื่อว่าการตัดสินใจลดแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันคือการยอมรับความเสี่ยงนั้น และพยายามบริหารจัดการมันอย่างดีที่สุดแล้ว ลองคิดดูสิครับว่าถ้า Fed กังวลเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวเลย โดยไม่สนเงินเฟ้อเลย พวกเขาอาจจะลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ไปแล้วก็ได้ การลดแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์จึงเป็นการส่งสัญญาณว่า เออ เราเห็นปัญหาตลาดแรงงานนะ แต่เราก็ยังไม่ลืมเรื่องเงินเฟ้อ ส่วนเรื่อง tariff Fed เองก็ยอมรับว่าเป็นความไม่แน่นอนที่ควบคุมไม่ได้ การดำเนินนโยบายจึงต้องทำบนพื้นฐานของข้อมูลที่มีอยู่ณปัจจุบัน แล้วก็พร้อมปรับเปลี่ยนเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป การย้ำเรื่อง meeting by meeting ในมุมของผมนะ คือการแสดงความรอบคอบ และความพร้อมที่จะรับมือกับความไม่แน่นอนนั้น มากกว่าจะเป็นการสร้างความสับสนครับ มันเป็นการบอกว่า Fed ไม่ได้มีธงตายตัว แต่จะประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งในภาวะแบบนี้น่าจะเป็นแนวทางที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว
แล้วเรื่อง dot plot ราคาการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยของกรรมการ Fed ที่ปรับปรุงใหม่เนี่ย มันดูเหมือนจะส่งสัญญาณที่ขัดแย้งกันเองอยู่เหมือนกันนะ ในด้านหนึ่งมันชี้ว่าจะมีการลดดอกเบี้ยต่อเนื่องอีก สอง ครั้งในปีนี้ ซึ่งดูผ่อนคลาย แต่ในอีกด้านหนึ่งการคาดการณ์สำหรับปีหน้า กลับลดจำนวนครั้งที่จะลดดอกเบี้ยลงเหลือแค่ครั้งเดียว จากเดิมที่ตลาดอาจจะคาดหวังถึง สาม ครั้ง ตรงนี้มันทำให้ตีความยากนะคะว่า ตกลงแล้ว Fed มองแนวโน้มระยะยาวอย่างไรกันแน่ เขากังวลเรื่องเงินเฟ้อในปีหน้ามากกว่าที่คิด หรือมองว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวเร็ว หรือว่าแค่อยากจะส่งสัญญาณลดความคาดหวังของตลาด ความไม่ชัดเจนตรงนี้อาจสร้างความผันผวนได้นะคะ ถ้าตลาดไม่แน่ใจว่าทิศทางนโยบายที่แท้จริงในระยะกลางถึงยาวคืออะไรกันแน่
ครับ ประเด็น dot plot เป็นเรื่องที่ซับซ้อนจริงครับ แต่ผมมองว่าการที่ dot plot แสดงให้เห็นแนวโน้มลดดอกเบี้ยอีก สอง ครั้งในปีนี้นะครับ เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนในระยะสั้น ว่า Fed มีแนวโน้มจะผ่อนคลายนโยบายต่อไป ซึ่งก็น่าจะช่วยประคองความเชื่อมั่นของตลาดได้ ส่วนการคาดการณ์ในปีหน้าที่ลดลงเหลือครั้งเดียวเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นการสะท้อนความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นในระยะยาวมากกว่า แล้วก็เป็นการที่ Fed พยายามจะจัดการความคาดหวังของตลาดหรือ manage expectations ไม่ให้คาดหวังการลดดอกเบี้ยที่มากเกินไป ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ ถ้าเศรษฐกิจไม่ได้แย่ลงอย่างที่กังวล หรือถ้าเงินเฟ้อยังคงเป็นปัญหาอยู่ นอกจากนี้อย่าลืมว่ามติ เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งนี้ออกมาด้วยเสียงสนับสนุนท่วมท้นเลยนะ สิบเอ็ด ต่อ หนึ่ง เสียงสำหรับการลด ศูนย์จุดส สองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเห็นพ้องต้องกันในระดับสูง หรือถ้าจะใช้คำเฉพาะหน่อยก็คือเอกมตินะครับในระดับสูงของคณะกรรมการ เกี่ยวกับแนวทางปัจจุบันว่าการลด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือจุดที่เหมาะสมที่สุดในตอนนี้
การมีเอกมติหรือความเห็นพ้องกันในการลด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ก็จริงค่ะ แต่การที่ dot plot ปีหน้ามันดูเหี่ยว hawkish กว่าที่ตลาดคาด มันก็อาจส่งผลต่อสินทรัพย์เสี่ยงและค่าเงินได้เหมือนกันนะ เราเห็นว่าหลังประกาศเนี่ย Dollar Index ดีดตัวขึ้นเล็กน้อยแทนที่จะอ่อนค่าลงตามทฤษฎี เมื่อมีการลดดอกเบี้ย นี่อาจสะท้อนว่าตลาดให้น้ำหนักกับแนวโน้มปีหน้า หรือมองว่าการลด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่เพียงพอที่จะกดดันดอลลาร์ได้ หรืออาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เช่น สถานการณ์ในยุโรปหรือที่อื่น ๆ ที่อาจจะแย่กว่าสหรัฐทำให้ดอลลาร์ยังน่าสนใจในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven ก็ได้ ส่วนสถิติในอดีตของ Resume Cut ที่ดิฉันพูดถึงไปตอนต้นนะคะ มันก็ชี้ว่าผลกระทบต่อสินทรัพย์ต่างๆ มันไม่แน่นอนเลย มีแค่ราคาน้ำมันที่มักจะปรับขึ้น แต่หุ้น ทองคำหรือค่าเงินนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้เลย ดังนั้นการจะคาดหวังว่าการลดดอกเบี้ยครั้งนี้จะเป็นบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเดียว อาจจะมองโลกในแง่ดีเกินไปหน่อยนะคะ
ผมยอมรับครับว่ามีความผันผวนและความไม่แน่นอนสูงในตลาด แต่การที่ตลาดหุ้นโดยรวมสามารถทรงตัวได้ ไม่ได้เกิดการเทขายอย่างรุนแรงหรือ Sell on Fact หลังการประกาศเนี่ยผมก็มองว่าเป็นสัญญาณที่ไม่เลวเลยนะ มันอาจจะตีความได้ว่าอย่างน้อยที่สุดการลด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ครั้งนี้ ก็ช่วยพยุงความเชื่อมั่นของนักลงทุนเอาไว้ได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดการปรับฐานรุนแรงจากความผิดหวัง การลดดอกเบี้ย ถึงแม้จากเพียงเล็กน้อย มันก็ยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงนโยบายที่สำคัญว่า Fed ไม่ได้นิ่งนอนใจ และพร้อมที่จะดำเนินการหากจำเป็น ซึ่งในระยะกลางถึงยาว หาก Fed ยังคงส่งสัญญาณผ่อนคลายต่อไปตามที่ dot plot ปีนี้ชี้นำ มันก็อาจจะเป็นปัจจัยสนับสนุนสินทรัพย์เสี่ยงได้อยู่ครับ ตลาดอาจจะมองข้ามช็อตไปถึงการลดครั้งต่อไปแล้วก็ได้ การดีดตัวของดอลลาร์อาจจะเป็นแค่ปฏิกิริยาระยะสั้นต่อ dot plot ปีหน้า หรืออาจเกิดจากปัจจัยภายนอกอย่างที่คุณว่าก็ได้ ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าการลดดอกเบี้ยไม่มีผลบวกเลยนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ จุดยืนของผมยังคงเดิมครับว่าการตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการปรับนโยบายที่สมดุลและรอบคอบที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบัน เป็นการตอบสนองที่จำเป็นต่อสัญญาณเตือนจากตลาดแรงงาน แต่ก็ยังคงความระมัดระวังต่อความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อ และความไม่แน่นอนจากปัจจัยภายนอกอย่าง tariffs การดำเนินการแบบค่อยเป็นค่อยไป ควบคู่ไปกับการสื่อสารที่เน้นความยืดหยุ่นและการพิจารณาข้อมูลล่าสุด เป็นแนวทางที่เหมาะสมที่สุดแล้วในการนำพาเศรษฐกิจสหรัฐ ผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ไปได้ครับ
ส่วนดิฉันก็ยังคงมีคำถามตัวใหญ่ ๆ เกี่ยวกับความเพียงพอของมาตรการนี้นะคะ สัญญาณอันตรายจากตลาดแรงงานมันชัดเจนและน่ากังวล เกินกว่าที่จะลดดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์หรือไม่ การดำเนินการที่อาจดูเหมือนรอบคอบนี้ จะกลายเป็นการดำเนินการที่ช้าเกินไปจนไม่สามารถป้องกันความเสี่ยงที่เศรษฐกิจจะชะลอตัวรุนแรงกว่าที่คาดได้หรือเปล่าคะ ความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อที่อาจถูกมองข้ามไป และความไม่แน่นอนจากนโยบายการค้าที่ยังคงอยู่ทำให้ดิฉันมองว่าการลดเพียงเท่านี้ อาจยังไม่เพียงพอที่จะสร้างความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ และมีความเป็นไปได้สูงนะคะว่า Fed อาจจะต้องถูกสถานการณ์บังคับให้กลับมาลดดอกเบี้ยเพิ่มเติม หรืออาจจะแรงกว่าเดิมในอนาคตอันใกล้ ซึ่งอาจสร้างความผันผวนกับตลาดมากกว่าเดิมค่ะ
แน่นอนครับว่าสถานการณ์เศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้มีความซับซ้อน แล้วก็ไม่มีคำตอบที่ง่าย หรือชัดเจนเพียงหนึ่งเดียว ทั้งสองมุมมองที่เรานำเสนอต่างก็มีเหตุผลและข้อมูลสนับสนุน การตัดสินใจของ Fed ในครั้งต่อไป รวมถึงข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญสำคัญที่จะทยอยประกาศออกมาหลังจากนี้ จะเป็นกุญแจสำคัญที่เราทุกคนต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ค่ะ การได้พิจารณาข้อมูลและมุมมองที่แตกต่างกันอย่างรอบด้านเช่นนี้ ก็จะช่วยให้เราเข้าใจถึงความท้าทาย ความเสี่ยง และความละเอียดอ่อนของการดำเนินนโยบายการเงินในสภาวะที่ไม่แน่นอนสูงเช่นปัจจุบันได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และแน่นอนค่ะว่าในเนื้อหาที่เราได้คุยกันวันนี้ ยังมีประเด็นและรายละเอียดอีกมากมายที่รอให้เราไปสำรวจและวิเคราะห์เพิ่มเติมกันต่อไปค่ะ